รองเลขาธิการกพฐร่วมเป็นวิทยากรเสวนาในงาน สามสิบ ปีมูลนิธิยุวพัฒน์ ดร.พัฒนะ พัฒนทวีดล รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมเป็นวิทยากรเสวนาในงาน สามสิบ ปีมูลนิธิยุวพัฒน์ ความร่วมมือเพื่อการพัฒนาเด็กและเยาวชนที่ขาดโอกาส โดยมีผู้แทนจากทุกภาคส่วนเข้าร่วมงาน และเสวนาเกี่ยวกับการสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับเด็กและเยาวชน ณ The Botanical House Bangkok โดยดร.พัฒนะ พัฒนทวีดลกล่าวถึงความร่วมมือด้านการศึกษาระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกับทุกภาคส่วน มุ่งเน้นการสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับเด็กและเยาวชนทุกช่วงวัย โดยจัดการศึกษาที่มีคุณภาพและมีประสิทธิภาพ ตลอดจนให้ความสำคัญกับความปลอดภัยในสถานศึกษานอกจากนี้แล้วในเรื่องของการสร้างโอกาสทางการศึกษา สพฐ.ได้ร่วมกับภาคเอกชนดำเนินโครงการ Connect อี ดี มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปัจจุบันมีสถานศึกษาเข้าร่วมโครงการจำนวน ห้าพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แห่ง โดยภาครัฐและภาคเอกชนได้ร่วมกันสร้างความรู้ พร้อมสนับสนุนสื่อเทคโนโลยี และทักษะวิชาการ วิชาชีพให้กับนักเรียนทุกคนอย่างทั่วถึง